รู้ไว้ไม่โง่กับเสี่ยรถไถฟอร์ดเก่านอก EP 49 นะครับ วันนี้จะมาคุยว่า ทำไมรถเก่านอกถึงเป็นที่นิยม ของคนไทยนะครับ โดยเฉพาะรุ่น 6610 หรือไอตัวนี้เป็น 6610S นะครับ หรือทางญี่ปุ่นจะเรียกว่า Bravo 85 นะครับ รถตรงนี้คือเขาจะใช้งานมาน้อยนะครับ คือคันนี้เรารื้อเพื่อเช็ค เปลี่ยนซีลล้อหลังซีลล้อหน้าเฉยๆนะครับ คือรถมันประมาณ 2,000 ชั่วโมงนะครับ รถ 2,000 ชั่วโมง นะครับ นี่ครับ นี่คือชุดเฟืองเดิมๆครับ คือเขาไม่เคยรื้อเลยนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ ว่าอายุก็ประมาณสัก20 กว่าปีนะครับ ซีลล้อมันก็เสื่อมสภาพนะครับ ก็คือต้องแกะ เปลี่ยนซีลนะครับ อันนี้คือแกะเช็ครั่วซึมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ชุด เพลาหน้านะครับ ดูเฟืองนะครับ อันนี้เฟืองสวยมากเลยครับเดิมๆนะครับ นี่เครื่องก็ตัวเครื่องเดิมเลยนะครับ เครื่องจะเป็น Power Star นะครับ66ของ6640เลยนะครับ Power Star ชัก5นะครับ90แรงม้านะครับ ตัวนี้ได สตาร์ทนี่เขาน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตรงรุ่นเนี่ยจะเป็นรุ่นเก่ากว่านี้นี่จะเป็นไดรุ่นใหม่แล้วนะครับ ไดทดยาวนะครับ นี่น่าจะผ่านการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เปลี่ยนไดสตาร์ทแล้วนะครับ นี่ครับภายใน นี่รถอายุ น่าจะราวๆ20 กว่าปีนะครับนี่ภายในคือเดิมๆเลยนะครับ ภายนอกก็จะมีสนิมมีอะไรบ้างครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ เราก็ต้อง เก็บตัวซึมนิดหน่อยตามซีลนะครับ นี่ครับ เพราะว่าน้ำมันเขา เปลี่ยนน้ำมันตามระยะนะครับ พวกหัวน็อตพวกอะไรภายในมันก็จะไม่สึกหรอนะครับนี่ครับ คือเขาดูแลอายุน้ำมันนะครับ คือรถเครื่องจักรนะครับ มันต้อง service นะครับ อายุของน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ย จริงๆ อายุประมาณสัก6 เดือนนะควรจะถ่ายทิ้ง แต่ถ้าว่ารถไม่ค่อยใช้ก็ยังแย่ๆเลยเอาสัก1 ปีนะครับ1 ปีน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยควรจะถ่ายทิ้ง แต่ถ้าเป็นบ้านเรานะครับ ใช้จนกว่า10 ปีก็บางคันก็ยังไม่เคยถ่ายนะครับ เราก็จะโทษรถไม่ดีไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ service ตามอายุมันนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวเนี่ยมันต้องถ่ายตามอายุนะครับ นี่ครับชุดเพลาหน้านะครับ เฟืองยังสวยนะครับรถเก่านอกคือจะเฟืองสวยแบบนี้ครับ คือเขาไม่ได้ใช้งาน หนักนะครับ คือก็ติดตักฟางนะครับ ตักฟางอะไรประมาณนี้ครับ จะไม่ได้ใช้ไฮดรอลิกเลยนะครับ ครับตัวนี้บาโว85นะครับ หรือ 6610S นั่นเองนะครับ จะเป็นเกียร์กลางนะครับเพลาคาราโลนะครับ นี่ครับ จะเป็นนิวฮอลแลนด์แล้วนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่ครับข้อดีของรถเก่านอกครับจะแบบนี้นะครับ เปิดมาแดงเลยนะครับ